สวัสดีครับอยู่กับช่องทีเด็ดเสี่ยนนท์ครับอยู่ที่อู่ช่างดำ มาชมกันโอ้ ร้อนมากวันนี้ เอ้าทำอะไรอ่ะ <laughs> ได้ไหม ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ อะไรวะ กาบข้างล่าง
No.
เป็นไหนพี่
แว่นตก
ฮะ เวียนหาย
แว่นตก
สวยเลยครับ ตัดเหล็กบางฝุ่นออกไม่เสียของ
งานได้นอนก่อน
ได้ครับ
มีน็อตใส่ยัง
ฝั่งนู้นไม่มีน็อต
มีแต่ว่ามีอยู่
นี่โอ้ย เห็นนี่
ตัวบนต้องใส่ใส่แต่เว้นตัวล่าง
เห็นเปิดน้ำอยู่ฝั่งนี้
นี่ครับนี่ครับ
กดน้ำ เออรอเลย เงาแผลบๆต้องไปล้างรถแล้วนี่
ไม่เรามีมันเล็กใช่ปะ
หาล้างเขื่อนนะพี่
ฮะ
ล้างเขื่อน
ไม่เรามีมันเล็ก
ฮะ ฮะ เขื่อนสายหกนี่ แจ๋วได้ไหมพี่ทุบเลยทุบเข้าเลย ติดเลย ติดรองเท้าพี่เรา ใส่สองตัวแล้ว มันไม่มันไม่ได้เป็นไรหรอก ต้องบล็อกเนาะถึงจะง่าย แต่งรถครับ <laughs> บริษัทนี้เท่าเกมีของแต่งให้ใส่ตลอด ไม่ต้องห่วง <laughs> ใครชอบแต่งรถ เดี๋ยวไปทำสีอีกนะนี่ เก็บสี แต่ไม่ได้เก็บฝั่งนี้เก็บฝั่งนู้นเนี่ยตัวนี้น่าทำเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไหมพี่ เจ๋วเลย เออ เรา เราจับระบอก ครับยืมบล็อกหน่อยนะครับ เบอร์สิบสองใช่ไหมครับบล็อก
ใช่ใช่ ใช้ไม่ได้เราต้องจับข้างล่างกันแล้วมันถึง
อืมนั่นแหละเอาบล็อกยิงนะ ยิงไม่ต้องแน่นหรอก มันเตะ อืมอย่างเราอะ
จนขึ้นร้อนนี่ก็เรียบร้อยเลยเนี่ย
เออเท่ากันชนเลย
อืม
เนี่ย เท่ากัน เพิ่มน้ำหนัก
ไม่ได้เลย
อืมไปตรงอืม บอก
เอางี้เลยนะ
ยิงเลย
มันไม่ขาดบ่
ไม่
มันไม่แตกบ่
ยิง เราไม่ต้องยิงแรงอ่ะยิงเยอะตรึดเฉยๆให้มันดังตรึดตรึดตรึดแค่นั้นแหละ ถูกข้างไหมพี่
ไม่เดี๋ยว เออไม่ใช่
ผิดข้าง พอพอแล้ว รถแต่งรถแต่ง นี่ใส่น็อตบังฝุ่นด้วยพี่
แค่ให้มันอย่างนั้น
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ขูดหรอก ได้อยู่ น็อตบังฝุ่นเอ้ยข้างหน้าพี่ เออพอดีเป๊ะเลยครับ เฮ้ยแต่ของผมมันไม่ต้องตัดนะมันยื่นไว้ข้างหน้าไงเนาะ
อืมก็อยู่ข้างล่างไงอยู่
อืม ของผมของเดิมเลยติดรถ อยากใส่เลทอยู่
อืม
เอาไว้ส่องกระจกพี่
เนี่ยไปดิ
แปรงฟันก็นั่งส่อง
อืม
ตอนเช้า
ก็ไม่ต้องคัด ก็ไม่ต้อง
เออปิดประตูเลยเท่ไหม นี่ เออเอาหน่อย สุดละ หล่อกว่าเดิมเลย
เอ้า แล้วคุณไปตัวนี้หายไปไหน สี่แปด สี่แปดสี่เก้า คนเลนเลย
ดูเต็มเลย เหรียญเยอะมากแล้วคันนี้
มีเก็บไว้ แต่ไว้
สวยเลยครับ เดี๋ยวไปทำสี เนี่ยฝั่งนี้ทำเหมือนกันนี่เนาะ เนี่ย ดูอะ
แล้วก็มันคิดก็สีมันไม่เข้ากันจะเป็น
เนาะ ทำแค่ฝั่งนั้นให้มันไม่ขึ้นสนิมมั้ง
สีขัดแรกไปดูเรียน
ได้ปะ เอาอะไรขัด เอ๊ะ โอ้ นั่งคุยโทรศัพท์กับสาวแล้วก็ขัดไปด้วย ต้องเอาเทปมาปิดด้วยนี่ ได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้
ไปท่องนี่เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้ว
มันขาดตัว
นี่ ฟิตเป๊ะ ฟิตเลยไม่ต้องเอาพลาสติกออกแล้วเดี๋ยวมันไม่ใหม่
อืม เกินปุยมุ้ย
ปิดประตู แจ๋ว สุดจัดเลยครับ
ไม่มีเวน เวน
พอดีเลยเนาะ
อืม
แจ๋ว ไปเลยไปเลย
อันนี้เลย
คันนี้ มันดัง
นนเปาปืนมา
อืม
ปืนเราอ่ะ
นี่ไงนี่อยู่ข้างๆนู่น
เอามา
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปเจอกันทำสีครับ